โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมนะครับ แข่งรถกับพี่โบ๊ทหรือว่าพี่โบ๊ทสวยมากที่ทุกคนรู้จักกันอะไรนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองไปดูในคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมว่าแบบมันจะตึงมันจะมันขนาดไหนนะผมก็ลองไปดูกันเลยครับผม มา อะไรพี่โบ๊ทไปปะเฮ้ยแข่งเลยปะ
เฮ้ยต่อให้สิบเสาหยอกหยอกหยอก
เย้ติดเสา เอาทันหรือเปล่า
มาดิเนี่ยไฟเขียว
มาดิ
มาดิ จอกบอกจริงเว้ยไปเว้ย เกี่ยวสักทีดิเฮ้ยเฮ้ยนานจังวะ
รถมันกลับ
ไป
ดูว่าเขาใช้อัลติเมทปะ มันไม่ขับเก่งวะเฮียขับเป็นจริง อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้อะไรเนี่ย เอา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 ลงไหนเอาเอาเอาไอ้เอาเอาเอาไปไหนอะ แม่งว่าพี่โบ๊ทชนะ ต่อให้สิบเสาไฟเฮียแล้วไปซะแล้วน่ะ พี่โบ๊ทไม่ขับเป็นจริงเฮียกดอัลติเมทเออเออ กูติดเสาต้นไม้เฮีย ติด เออเออเอาเข้าไป ไอ้เหี้ยแบบบึ้มบ้ามซอมเบ้อะ โอ้ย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 เขาคุกเรียบร้อยตายดีนะรถเปิดก๊อต ตายแบบเต็มอัตราเลยนะครับนะครับผม ไอ้เลยเลยเลยโอ้โหไปไหนเนี่ย เฮ้ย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 ลงทะเลไหมเนี่ย โอ้โห ปุ้ม เฮีย แม่งลอยทีโคตรไกลอ่ะ ฮึบ ในตุ๊ดไงที่สำคัญคือรถคันติดในตุ๊ด ในตุ๊ดนะไม่ใช่ในตัดนะติดเทอร์โบอ่ะ เอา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  อ่า นั่นไง ป้ายหน้าประชาชื่นด้วยเฮีย ตุบ รถกูคว่ำเลย เอาขับไปหาพี่โบ๊ทดีกว่าปุ๊บ รถสุภาพโสกังจากครับ โบ๊ทอยู่ไหนอะ ไอ้ เหี้ยโอ้โหไอ้ยาสามสี่ เลยแม่งแล้วแม่งแรงเกินเอ้า พี่เกชนผมทำไมอะพี่โบ๊ท เอ้ยผมทำไมอะ แม่งเลยไปนู่นอะเกือบตกทะเลอะ โคตรไกลอะพี่โบ๊ท ไอ้ไม่ แม่งเกือบ
ไอ้เหี้ยสิบล้อหาเมื่อกี้
อีกเกือบตกทะเล
ไอ้เหี้ยลอยไปอีกทวีปเลย
แล้วก็แรงไอ้เหี้ยแรงจัด
มาแข่งใหม่แข่งใหม่ไปที่เดิมไปที่เดิม
ที่เดิมวะ ไม่อย่างงี้ไปกับทวีปนึงอ่ะอ่าลองดูเองแล้วกันนะนี่ขนาดกูปล่อยนาตัสอะโคตรแรงอ่ะ โทษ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 พี่โบ
จะ มามามา
ผมปล่อยดียังไม่ได้ตั้งลำเลย
เอาเลย นับ นับ
สองสองหนึ่งไป ใจกูว่ากูสิชนะอยู่มั้ง มั้งนะคือคำว่ามั้งไอ้ไม่นี่ที่มันหายว่ะ ยังพี่โบ๊ทยังไม่มา เอาเอาเอาไปไหนวะเนี่ย โอ้โหเฮีย โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้แค่ติดต้นไม้ มาดิกูต้องชนะพี่โบ๊ทอะตอนเนี้ย ไม่น่าใช่พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทไม่น่าแซงกู หาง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  รอครับจังหวะก็รอพี่โบ๊ทเลย เขาไปติดอยู่ตรงเขาไปติดอยู่ตรงไหนอ่ะ ใช่ปะสอง ว่าใช่แล้วหนึ่ง มีอยู่สองคันนะเมื่อกี้เพราะว่าผมกับพี่โบ๊ทใช้เป็น สีแดงดำนะครับผม น่าจะใช่พี่โบ๊ทแหละ เออ นั่นแหละ เอ้า ใช่ไหมน่ะว่าไม่น่าใช่ว่ะแม่
เหลือน เหลือนเหลือนโลเพ
พี่โบ๊ททำอะไรทำไมพี่โบ๊ทมาช้าจังอะ
โทษทีน้อง
ทำอะไร
ฟังฟังฟังนะ
อ่ะฮะ
เน็ตหลุด
อ่ะฮะ
เปิดไม่ติด
ไอ้ดี พี่โบ๊ทมีข้ออ้างแล้วหนึ่งอะเอาเอาเข้าไปไหนอะ
เหลือนโลเพเฮียเหลือนโลเพกูเหลือน
พี่โบ๊ทแล้วจะแข่งใหม่ไหมเนี่ย
มาเล่นแบบนี้ดีกว่า
อะไรอะ
แบบปั๊มบัมโดนเสร็จปุ๊บ ก็ลงมาลงมาบวกกันเลย
ไหวเหรอผมเล่นไม้นะ
เออมาดิ
พี่โบ๊ทพี่รถรถมันเปิดก๊อตเดอร์มันบัมพังยังไงอะ
ก็บัมไปเรื่อยๆพอ พอแบบถึงจังหวะลงอะไร
เออแดดมัน เดี๋ยวกูรอพี่โบ๊ทไปเหินดีกว่า เดี๋ยวกูรอพี่โบ๊ทไปโหนนะครับไอ้ไปเหินนะครับผม ไม่ได้พี่โบ๊ทอย่าทำแบบนี้กับผมใช่ปะ มาเฮียเต็มที่เลยเดี๋ยวกู เลยไอ้สัตว์ พี่โบ๊ทเลยแม่ง เฮียกูขำแตกไอ้สัส ไอ้เหี้ยเหินไม่ไปไม่ได้อยู่ เหินไม่ขึ้นเลยแม่งพี่โบ๊ทดักหน้าเหินไม่ขึ้น พี่โบ๊ทอยู่ไหน พี่โบ๊ท เอาหายไปไหนแล้วอ่ะเอาเหินตามไปแล้วเหรอ อ๋ออ๋อ ไม่มีนะ เอ้ยอ๋อคนนั้นหรือเปล่า คนนั้นหรือเปล่า คนนั้นหรือเปล่าไอ้เฟอร์รารี่ไม่ใช่ พี่โบ๊ทไปไหนแล้วอ่ะเอ้ย โทษนิดเดียวพี่โบ๊ท เหินดีกว่าแม่งระหว่างเราพี่โบ๊ทนะครับไม่รู้เขาหายไปไหนแล้วเหมือนกัน ไม่หรือว่าพี่โบ๊ทมันเน็ตหลุดจริงๆวะ โบ๊ท แล้วพี่โบ๊ทไปไหนอ่ะ แขกเป้าไอ้หนู อ๋อ ไหนวะ ไหนวะ หืม ด้านหลังเหรอ ใช่เหรอ ไม่ใช่แล้ว
เลื้อนไอ้เหี้ย ทำเหี้ยอะไรลงมาฮะ
ไม่ เมื่อกี้เมื่อกี้พี่โบ๊ททำไมพี่โบ๊ทเหินตามผมไม่ทันเหรอ
กูหาไม่เจอไอ้เหี้ยเหินพลาดด้วย ลงข้างล่างดิ
ไปละ ไปละไปละพี่โบ๊ทไม่มาละเอาเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอาเอาจริงอ่ะงั้นกูล่อไปเหินแล้วกันนะเอาเอาหลุดหลุดเอ้ยเอ้ยเน็ตพี่โบ๊ทกังจริงว่ะ เน็ตพี่โบ๊ทโคตรกังอ่ะ
ลงไอ้เหี้ยลง
ไม่ลงอ่ะลงต้องมีอะไรอ่ะ เออ พี่โบ๊ทหนีไปไหนแล้วอ่ะ ทำไมพี่โบ๊ท ตามไปดูไหม ลงไปช่วยเขาได้ เขาต้อง ตามมาละ ทำทัน เดี๋ยว ไม่เห็นมีนะ ลองดูในดิสดู ไหนวะไม่มีนะครับ ต้องโทรดิสคุยไว้เว้ยไม่รู้ว่าเขา อยู่ไหนนะครับ ไหนวะ ไม่มีนะ อ๋อ นั่นไงใช่ปะอ๋อ นั่นรถบอท มันไปจอดรอเขาก่อนนะ เดี๋ยวพี่โบ๊ทมาเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวถ่ายให้ดู มาเลยครับ เขามาเลยครับ โอ้ย
ชนแม่งเลยเฮีย
พี่โบ๊ทแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเซิร์ฟที่เวลาลงรถแล้วรถมันจะหาย เอาลืมบอก
เรียบ
<laughs> มาดิ เปอร์ นี่แค่ไม่ตาย ไอ้โบ๊ทแม่งเหวี่ยงน่ากลัวชิบหายเลยอ่ะ เขาจะบู๊ลงอย่างเดียวเลยอ่ะ นี่บู๊เหรอ บู๊เหรออุ้ยตายเมื่อกี้เกือบตายแล้วนะ เอ้าไม่โดน บู๊ปะ บู๊ บู๊ เด็กช่างปะทะแก๊งอ่ะ ไปดูกันว่าใครจะชนะนะครับผม อุ๊ย
เรียบไอ้เหี้ยเอ้ย สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยโคตรตึงเลยตายสัตว์
ผมชนะนะพี่โบ๊ทเราไปเบิกรถใหม่ดีกว่าเพราะรถยังไงรถผมหายหมดแล้วไปเบิกรถอะไรดี
ไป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  เอาเดี๋ยวดูกัน
เบิกให้ผมด้วยไม่มีตังค์
เอาอะไรดีวะ
เร็วมันมาแล้วมันจะชนแล้ว เอาไว้ที่ไหนรถ
เอาซัม เอาเฟอร์รารี่
เฟอร์รารี่ก็จะเป็นไหนไป เอาเฟอร์รารี่เหรอ อย่าเพิ่งพี่โบ๊ทอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เพิ่งอย่าเพิ่งลงก่อน
เฮ้ยเหี้ยไอ้สัตว์
โบ๊ทเราเราดีเลยกี่วิอ่ะ ได้แล้ว
สีแดงเว้ยเหี้ย
ตามมาตามมา บัมบัมบัม ผมรู้จักที่นี่ดีผมเล่นที่นี่บ่อยมันก็เหมือนกับทุกเซิร์ฟอะไร มาสี่แยกไฟแดงนี่เหรอวะ โอ้โหเครียด ยันกันทีเดียวปิว ไอ้เขียนกันทีเดียวปิวเลย
เอ้าไอ้เหี้ย เอ้าขวา ไอ้เต้ไอ้เด็กเวรไอ้เต้ไอ้ โอ้ยไอ้เหี้ย
เรียนบ็อกซิ่งครับเรียนบ็อกซิ่ง
เหี้ยโคตรเลือนเลยสัส
เรียนบ็อกซิ่ง อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย เขาอยู่บนเนินด้วยไงที่สำคัญเอ้า
ห่วยเอ้ยเย็ดแม่อยู่ดีไม่ว่าดีแม่งจะเล่นโชว์สาวหน่อย แม่งเสือกโดนเองไอ้เหี้ย
อ่านี่ไงสามศพสามศพไอ้เหี้ย
อยู่บนเนินอ่ะโอ้พี่โกง
ศพ สามศพ
ชิปอีแล้วก็เซิร์ฟเนี่ย ชิปอีไม่ได้ด้วยเอา เอา มาดิพี่โบ๊ทผมควักไม้แล้ว
ว้า
ซ้ำศพซ้ำศพ
ตายเลย
ซ้ำซ้ำ
เหี้ยไปดูในเว็บเนี่ย
ซ้ำ เหมือนพี่โบ๊ทอะไร ซ้ำนี่
ว้า ตายจ้วงเลยเหี้ยเอ้ย
ซ้ำซ้ำ
เหี้ยสภาพกู เหลือโลเพอ่ะเหลือ ว้า
ตาย
กูตายเลยอ่ะ
ตาย
โอ้กูแตก
ตาย ตายเดี๋ยวผมไปเอารถดีแม็กดีกว่าพี่โบ๊ท
เออไปเอามาดิ
ไปไว้ที่เดิมเลยแล้วก็ไปเอาดีแม็ก อยู่ตรง จี ที อาร์ ห้าสิบ
ไปไป
พี่โบ๊ทขึ้นมา
เฮ้ยดีแม็กเว้ย
ไปเล่นดีแม็ก
รุ่นบะซิ่งอ่ะไอ้เหี้ย
นี่ปล่อยควันด้วย อู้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 
เออเออไอ้เหี้ยเออคอมกูเออเออเออ
อู้
เออเออ เอฟ พี เอส ตกเออเออ
เขาพี่โบ๊ทกังขนาดนั้นเลยเหรอผมเห็นตกเลย
โอ้ของพี่ใช้มาหลายปีแล้ว
เอาผมปีเดียว
อู้ดีแม็กเหิน เออเลยตรงนี้ตลอดเลยอ่ะ เออ
ไอ้เหี้ยดีแม็ก ดีแม็กติดเทอร์โบสัตว์
เอ๊ะรอเลยอ่ะ
ไอ้เฮ้ยเหินดิเหินดิเหินเนี่ยออกทะเลดิเออเออเออออกทะเลเออ
เออค่อยๆใจโพสเอ้ยติดไหมอ่ะ
เออ ว้า
ไม่ถึงนิดเดียว
ยาให้ตกน้ำเออ เออไม่ตกเว้ยไม่ตกเว้ย
ไม่ตกแต่เกือบตกเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยพี่ เออเออ อู้กลัวตกไอ้เหี้ย
รออะไรเว้ย
เฮ้ยไม่ตกไม่ตกไม่ตก
ไอ้ตกถ้าขับเป็นไม่ตกหรอก
ไอ้นี่พยายามนะเว้ย
ดีเป็นไง
เย้ เฮ้ยน้องน้องพี่อยากเหินตรงนั้นอะ
เรื่องไหนเอาพี่โบ๊ทขับไปเลย <coughs> อ๋อเออตอนนั้นอ่ะเดี๋ยวพาไปเหิน
ว้า
อ่ะพี่ขับ เอ้า
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยเอาใหม่ เอามา
กลับไปที่เดิมเลย ไม่ที่เดิมเลยไม่ใช่
ไอ้เหี้ยแล้ว เหี้ยน่าจะออก
อ๋ออ๋อเออ เออเหินตรงตรงนั้นใช่ปะตรงกระหนกปะ
เออคนเหี้ยอะไรคุยกับม้า สัส
ก็เขาดูดม้ามาเขาเลยคุยกับม้าได้ไง
ว้า
มันมีเหินอยู่สองเหินเหินจากตรงนี้แล้วก็ไปต่อตรงนู้นได้ใช่ปะตรงดิน
ไม่ไม่ต้องเหินไอ้นี่เหิน เหิน เอ่อดูไว้
อ๋ออ๋อดูไว้อ๋ออันนี้เหรอ
เออ ตกน้ำไม่ไหลเหี้ยเอ้ยตกน้ำไม่ไหวตกไฟไม่ไหม้
อ๋ออ๋อจะเหินข้ามเลยเหรอ
ไม่ตกน้ำไม่ไหลเออ
ไม่แล้วคันนี้ไม่น่าแรงพออะ
เฮ้ยเรามีในโตเว้ย
ใจโตเดี๋ยวก็ปีนหมดแหละ ไป แต่ว่าเหอะแต่ว่ารถคันนี้เวลาแบบมันบางมันมีบางพื้นที่นะที่แบบรถเข้าไม่สามารถเข้าไปได้พอเข้าไปปุ๊บมันจะล้มเลยอ่ะ เออตรงอาจจะข้ามไปได้ รอดูดิ ในตัดพี่ในตัดในตัดในตัด ในตัดไอ้
ติดไอ้เหี้ยเอ้ยติด
โอ้ยอะ
อุ้ยดีแม็กกูเอาดีแม็กแยกเป็นสองล่างเลยเหี้ย
เอาหลุด
ดีแม็กไอ้เหี้ย
พี่กดสั้น
น้องลองดิ
เอาแล้ว
เรียบ จัดเอ้ย
บอกแล้วอย่าลงกลับที่เดิมเลย
เออเดี๋ยวพี่ เออเดี๋ยวพี่ไปแล้วน้อง
ไปแล้วเหรอ
เจอกันน้องเออไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหไปเร็วนะเนี่ย
จริง ไปแล้วไปแล้วเจอกันน้อง
นี่ถ้านี่นี่ถ้ารถยังอยู่ยังไม่ไปใช่ปะ
แต่น้องอะ
เฮ้ยแกไม่เจอกันพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้
พี่อย่าขำจัดเลยวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
กูขำตั้งแต่แม่ง
แม่ง
พี่จอดอยู่แล้วยังชนมา
แบบวุบวับสเปะ
เออบูบาสเบ้อะ
แต่ว่า แต่ตอนตอนที่ตอนที่เขาเรียกว่าอะไรตอนนี้ <coughs> ตอนที่ผมชวนพี่อะผมไม่ได้อัดไว้ไงไม่โคตรตลกอะ
เออ ไปไปเดี๋ยวเจอกันน้อง
เจอกันพี่เจอกัน
ครับผม
ครับผมบ๊ายบาย มันมันมีตอนหนึ่งเว้ยก่อนก่อนตอนก่อนอัดอะ กูเชิญกูเชิญพี่โบ๊ทปิวเลยเว้ยโอเคโอเคไปแล้วไปแล้ว